พี่น้องทักทายพ้อๆกับมาดามแจ๋วคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็มาเก็บบักแบล็คเบอร์รี่ริมข้างทางข้างป่าพี่น้องอยู่สันเขื่อนน้ำแห้งๆค่ะ เอาตามมาเบิ่งว่าเฮาสิเก็บได้หลายปานใดมื้อนี้เนาะ ค่ะพี่น้องบักแบล็คเบอร์รี่กำลังสุกเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันสุกหลายปานใด เบิ่งลูกพรุนพี่น้อง ดกเต็มต้นค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บเอาลูกพรุนนำแหน่เอาบักแบล็คเบอร์รี่นำแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาหลายๆค่ะมาเก็บนำกัน บรรยากาศดีค่ะพี่น้องอู้แต่น้ำนี่เพิ่นเขาเจ้าห้ามลอยเด้อพี่น้องมันอยู่สันเขื่อนเนาะเขาเจ้าปล่อยน้ำลงมาเป็นตาย้านคักน้ำลุย อันถ้าลงไปจมหม้องนี่ไปโผล่ประเทศฝรั่งเศสพู้นน่ะพี่น้อง <laughs> เอาหลายใหญ่ห่างเก็บบักพรุนนำกันเก็บบักแบล็คเบอร์รี่นำกันใส่เบิ่งข้อยซิมเบิ่ง สุกแล้วบ่ เก็บมาซิมเบิ่งว่าสุกแล้วบ่ สุกแล้ว ยื้อเอาอยู่ริมตอฝั่งพี่น้องย้านตกเนาะค่ะ ตกลงไปนี่โผล่ประเทศฝรั่งเศสปั๊บแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะดกดก <laughs> แต่ว่ามันอยู่ตลิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่กล้าไปเก็บเอาเอาม่วนอยู่ริมนี่ล่ะ โอ้ยมันสะท้อนแสงพี่น้องเห็นบ่เก็บบักพรุนนี่ ไอ้ดกคักดกแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะเห็นบ่คะ สะท้อนแสงพี่น้องมันโดนแสงแดดพอดี มันดกหายดกขาดพี่น้องจ้าโอ้ย นั่นน่ะ เต็มต้นขึ้นไปพุ่นน่ะเต็มอีหลี พี่น้องจ้าโอ้ย มาเก็บบักพรุนนำกันพี่น้อง ดกๆเลย อันบ่ค่อยถนัดปานใดจับกล้องมือหนึ่ง เก็บมือหนึ่งคือเก่าพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศก็ดีดีเนาะ หากิน นำป่านำเขาคือเก่าพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นยังดกค่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ริมตลิ่งเก็บยากแหน่จักหน่อยเนาะเบิ่งค่ะดกๆเลยค่ะเต็มไปหมด เอา มาเก็บกับมาดามแจ๋วมื้อนี้ ถุงมือข้อยก็ขาดอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เอาสำรองมานำ โอ้ย ถูกหนามบักอันแบล็คเบอร์รี่ พุ่นน่ะค่ะพี่น้องดกอีหลีค่ะ วิธีเก็บข้อยก็ง่ายๆพี่น้องเบิ่ง <laughs> ง่ายเพิ่นว่าก็บ่ง่ายแหละเนาะ คิดประดิษฐ์เอาพี่น้อง ใส่ไม้กอมาแล้วก็เก็บเอา เอาหน่วยสีดำๆเด้อพี่น้องสีแดงๆเนี่ยพอนสุกค่ะเอาไปก็เปรี้ยวเอาหน่วยแบบนี้ ค่ะค่อยๆเก็บเอาจั่งซี้เด้อพี่น้องบักอันแบล็คเบอร์รี่นี่หนามมันหลายพี่น้องจ๋า เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ก็สิค่อยๆเก็บเอาแบบนี้ล่ะอยู่นำริมตอฝั่งน้ำเนาะ หนามก็หลายพี่น้องต้องเก็บอดทนเด้อพี่น้องเก็บบักต้นแบล็คเบอร์รี่นี่ เข้าไปข้างในๆพู้นพี่น้องกับมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะแต่ว่าเอายากเพราะว่ามันอยู่ริมตลิ่งพี่น้องมันลงไปข้างบน มาดามแจ๋วก็บ่กล้าลงไปเอาเด้เนาะมันน้ำเทิงน้ำเนี่ยพี่น้องแล้วก็เทิงริมต่อฝั่งเบิ่งน้ำไหลเชี่ยวย้านนะพี่น้อง มาผู้เดียวนำพร้อมตกลงไปไผรู้เด้เนาะ ไปโผล่พู้นประเทศฝรั่งเศสป้อมพู้นแหล้วเนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้องบรรยากาศดีดี อันนี้มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เลาะป่ากับมาดามแจ๋วเก็บแบล็คเบอร์รี่กันจ้ะ พี่น้องบักแบล็คเบอร์รี่หลายหลายแต่ว่าพู้นน่ะพี่น้อง ลงไปริมตลิ่งพู้นเด้อนี่ หม้องนี้มาดามแจ๋วก็สิเก็บให้เบิ่งยากอยู่พี่น้องเพราะว่ามันลงไปข้างล่างเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง งามอีหลีค่ะบรรยากาศดีดีค่ะ อากาศบ่ร้อนเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่ที่30กว่าองศาอยู่แต่ว่า อันริมทะเลสาบเอ้ยริมอันแม่น้ำเนาะริมอันเขื่อนนี่มันก็สิเฮ็ดให้ มันบ่ร้อนพี่น้องจ๋า น้ำไหลแรงเชี่ยวอีหลีพี่น้องเบิ่งน้ำไหล เอามาเก็บบักแบล็คเบอร์รี่นำกันเก็บยากเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้มันอยู่ริมตลิ่งเนาะ
ค่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วก็เอาบรรยากาศเก็บบักแบล็คเบอร์รี่ส่ำนี้มาฝากก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ มันอากาศร้อนเทิงมันเก็บยากเก็บให้พี่น้องเบิ่งลำบากค่ะตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีก็เลยเอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปหน้าสิพาไปเก็บหลายๆเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ